สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด จิราพรส่งหนังสือเตือนประยุทธ์ครม.หลังมีพฤติกรรมเอื้อคิงเกต เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่พรรคเพื่อไทยนางสาวจิราพร ศรีทุไพร สสร้อยเอ็ด และกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ในวันนี้จะส่งหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีทั้งคณะ เพื่อบอกกล่าวถึงผลของการไม่ระงับยับยั้งความเสียหายจากการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปิดกิจการเหมืองแร่ทองคำ เพื่อให้ใช้โอกาสในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ซึ่งอาจเป็นนัดสุดท้ายในการระงับยับยั้งความเสียหายจากคดีเหมืองทองอัครา ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของพลเอกประยุทธ์ โดยหนังสือฉบับนี้จะเป็นผลโดยตรงกับพลเอกประยุทธ์ หากรับหนังสือแล้วยังกระทำความผิดละเลยเพิกเฉย คณะรัฐมนตรีจะมีส่วนในความรับผิดชอบตามมาตรา หนึ่งห้าแปด วรรคหนึ่ง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และจะเป็นหลักฐานสำคัญอีกชิ้นที่องค์กรอิสระจะนำไปพิจารณาเมื่อมีการฟ้องร้องต่อไป นางสาวจิรพรกล่าวอีกว่า การปิดเหมืองแร่ทองคำโดยลุแก่อำนาจทำให้หลายคนตกงานกว่า ห้า ปี ภาพลักษณ์ประเทศเสียหาย ต้องนำเงินภาษีแผ่นดินกว่า เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท ไปต่อสู้คดี เมื่อรัฐบาลไทยทราบว่าสุ่มเสี่ยงที่จะแพ้คดี จึงเริ่มมีการเจรจาประนีประนอมยอมความ มีข้อเสนอของคิงเกตทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อ ซึ่งมีบางข้อที่ไทยได้ดำเนินการให้กับคิงเกตเรียบร้อยแล้ว ได้แก่ หนึ่ง ไทยอนุมัติ ประทานบัตรเหมืองแร่ สี่ แปลง ในวันที่ สิบเก้า มกราคม เพื่อเปิดทางให้บริษัทอัครากลับมาเปิดเหมืองแร่ชาตรีที่ยุติการดำเนินการตั้งแต่ปี หกสิบ สอง ไทยอนุมัติอาชญาบัตรสำรวจแร่ทองคำจำนวน สี่สิบสี่ แปลง เนื้อที่ทั้งหมด สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบหก ไร่ให้คิงเกต ที่เคยขอไว้ตั้งแต่ปี สี่หก และไม่เคยได้รับการอนุมัติ แต่เมื่อมีคดีกับคิงเกต และคดียังไม่ถึงที่สุด กลับอนุมัติทันที และยังเหลืออีกราว หกแสน ไร่ที่รอการอนุมัติเพิ่มเติม นางสาวจิรพรกล่าวต่ออีกว่า สาม ล่าสุดครม.มีมติเมื่อ สอง สิงหาคมให้ความเห็นชอบเรื่องนโยบายด้านอุตสาหกรรมเหมืองแร่และอุตสาหกรรมต่อเนื่องระยะแรก โดยสั่งให้ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงอุตสาหกรรม และกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกันพิจารณาปรับปรุง มาตรการส่งเสริมการลงทุนสำหรับอุตสาหกรรมเหมืองแร่และอุตสาหกรรมต่อเนื่อง โดยการกำหนดสิทธิประโยชน์ให้เหมาะสมกับการฟื้นฟูอุตสาหกรรมเหมืองแร่ในประเทศอีกครั้ง ซึ่งอาจเป็นการเข้าข่ายเตรียมการเปิดทางให้กับบริษัทอัคราสามารถขอรับการสนับสนุนจาก บี โอ ไอ และการลดหย่อนภาษีได้ตามข้อเรียกร้องของคิงเกตข้อที่สี่ หรือไม่ โดยข้อเรียกร้องของคิงเกตคือขอสิทธิส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ ที่หมดสิทธิ์ได้รับการยกเว้นภาษีเท่ากับมูลค่าการลงทุนในปี สองห้าหกสาม ไปแล้ว ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เคยให้ความเห็นว่า การขอขยายระยะเวลาการส่งเสริมการลงทุนให้ครอบคลุมระยะเวลาที่ถูกระงับ การประกอบกิจการไม่สามารถดำเนินการได้ อีกทั้งกิจการเหมืองแร่ทองคำไม่ได้อยู่ในรายการส่งเสริมการลงทุน นางสาวจิรพรยังกล่าวอีกว่า นอกจากนี้ครม.ยังมีมติให้กิจการเหมืองแร่ที่ไม่ได้อยู่ในรายการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ กลับมารับการ สนับสนุนสิทธิประโยชน์ได้ ซึ่งย้อนแย้งกับการประกาศของกระทรวงอุตสาหกรรมตามพรบแร่ พศสองห้าหกศูนย์ ที่กำหนดให้ต้องจัดทำกรอบนโยบายและแผน ยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการทรัพยากรแร่ทองคำ โดยกำหนดวิธีการบริหารจัดการเพื่อการพัฒนาแหล่งแร่ทองคำไว้ว่า ไม่มีการให้สิทธิประโยชน์ด้านการส่งเสริมการลงทุนให้กับโครงการทำเหมืองแร่ทองคำด้านภาษีต่างๆ แต่ครม.กลับกระทำการขัดกับประกาศกระทรวงเสียเอง แม้การส่งเสริมการลงทุนจะเปิดทางให้กับเหมืองแร่หลายชนิดขอรับสิทธิประโยชน์ได้ แต่กิจการทำเหมืองแร่ทองคำในประเทศไทยในขณะนี้เหลือเพียงแห่งเดียวที่ยังประกอบกิจการอยู่คือ บริษัทอัคราเท่ากับว่าการที่คณะรัฐมนตรีมีมติเช่นนี้ เป็นการกรุยทางเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทอัคราผูกขาดการทำเหมืองแร่ทองคำในประเทศไทยหรือไม่ หาก กระทำการสำเร็จอาจทำให้ไทยสูญเสียเงินภาษีซึ่งเป็นรายได้แผ่นดินนับหมื่นล้านบาท นางสาวจิราพรยังกล่าวต่ออีกว่าการที่ไทยเจรจาให้สิทธิต่างๆและผลประโยชน์ของประเทศที่เกินกว่าข้อพิพาทแก่คิงเกตไป เพื่อนำไปสู่การถอนฟ้องเป็นการปัดความรับผิดชอบมาไว้ที่แผ่นดินให้รับผิดชอบแทนพลเอกประยุทธ์ ถ้ากับว่าพลเอกประยุทธ์ได้ยอมรับแล้วว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ เป็นคำสั่งที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงจนทำให้ประเทศไทยต้องก้มหน้าก้มตาคืนสิทธิเดิมๆ เพิ่มเติมด้วยสิทธิประโยชน์ใหม่มากมายจึงอยากให้พี่น้องประชาชนจับตาดูข้อเสนอของคิงเกตที่เหลือโดยเฉพาะข้อเรียกร้องข้อที่แปด ขอให้ไทยแก้ไขปัญหาทางกฎหมายในท้องถิ่นที่ค้างอยู่ทั้งหมดคือการยุติ คดีของคิงเกตที่อยู่ในปปช ดี เอส ไอ ปปง และกองปราบดังนั้นหากพลเอกประยุทธ์มีสามัญสำนึกรับผิดชอบมากพอก็ไม่ควรอยู่รอจนถึงวันที่ยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการดำรงตำแหน่งว่าครบแปดปีหรือยังควรจะแสดงความรับผิดชอบออกไปตั้งนานแล้วไม่ต้องรอทำความเสียหายให้กับประเทศชาติขนาดนี้ แต่ถ้าดันทุรังจะอยู่ต่อจนถึงวันที่ลงจากอำนาจพรรคเพื่อไทยจะเสนอตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงตรวจสอบเรื่องของเหมืองทองอัคราอย่างเข้มข้นและถึงที่สุด เพื่อหาคนรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นให้ได้ความคืบหน้าล่าสุดวิษณุชี้ถ้าศาลสั่งประยุทธ์พ้นนายกก็ยังคุมกลาโหมแต่เป็นลูกน้องประวิตรปฏิบัติหน้าที่แทนที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภายื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่ารัฐบาลคงไม่ต้องเตรียมการอะไรมากสำหรับการชี้แจงเพราะยังไม่รู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งให้ต้องชี้แจงหรือไม่ ไม่รู้ว่าจะสั่งให้ใครชี้แจงศาลอาจให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ชี้แจงก็ได้หรือถ้าให้รัฐบาลจะต้องเป็นสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือสรค เพื่อความเป็นธรรม เรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแปดปีจะบอกเป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์คนเดียวคงไม่ใช่ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลดังนั้นสรค จึงต้องตอบด้วยหรือ ถ้าศาลเห็นว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์โดยตรงจะให้พลเอกประยุทธ์ชี้แจงคนเดียวก็ได้จึงไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรแต่มีคร่าวๆไว้ในใจอยู่แล้ว แต่ยังบอกไม่ได้ เดี๋ยวเสียรูปคดีและรัฐบาลพร้อมชี้แจง เพียงแต่ต้องขอเวลาสักหน่อยนายวิษณุกล่าว ถามว่ารัฐบาลหวั่นใจหรือไม่ต่อกระแสจากภายนอกและภายในรัฐบาลเข้ามากดดันนายกรัฐมนตรีรอบด้าน นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบเรื่องนี้คงต้องไปถามผู้ที่เกี่ยวข้อง แต่เรานั้นรู้อยู่แล้วว่ามีการกดดันซึ่งไม่รู้ว่ากดดันใครกดดันนายกรัฐมนตรีหรือกดดันศาล เมื่อถามว่าในระหว่างประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นายกรัฐมนตรีได้ฝากอะไรบ้างหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่มีในที่ประชุมก็พูดแต่เรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เมื่อถามว่ากรณีนายวิษณุบอกว่าถ้าศาลรับเรื่องไว้พิจารณาถ้าสั่งให้มีการชี้แจงจะต้องขอเวลาเตรียมตัว นายวิษณุกล่าวว่า ตนนั้นหมายความว่าศาลสั่งมาให้ชี้แจงเราก็ต้องขอเวลาเตรียมตัว หนึ่งถึงสอง วัน ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องเสียเวลาคิดแต่เสียเวลาต้องจัดพิมพ์ทำชี้แจง เก้า ชุด เมื่อถามว่าในการประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ จำเป็นที่จะต้องรับเรื่องไว้ในทันทีเลยหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าแล้วแต่ศาลไม่รู้ว่าศาลจะใช้เวลาพิจารณานานแค่ไหน ด้วยหลังจากทางประธานสภาส่งเรื่องไปถึงศาลในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ศาลจะมีคำสั่งออกมาสองอย่างคือจะรับหรือไม่รับ ถ้าศาลรับเรื่องไว้พิจารณาก็จะมีคำสั่งตามมาด้วย ว่าจะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีหรือไม่ ถ้าให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็จะเป็นพลเอกประวิตรรองนายกมาปฏิบัติหน้าที่แทน ในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่ง ตามมติครม.ขณะที่คณะรัฐมนตรียังไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมดและไม่ต้องกลัวว่าจะทำอะไรแล้วเป็นโมฆะ สมมติว่า ถ้าหากศาลให้พลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครม.ก็จะยังปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติและถ้าพลเอกประวิตร ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์กับท่านทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ ตำแหน่งนี้น่ะไม่ได้มีกำหนดวาระแปดปีเหมือนนายกรัฐมนตรี ก็มาเป็นลูกน้องพลเอกประวิตรในครม.นายวิษณุกล่าว แล้วว่าหากสุดท้ายศาลสั่งให้พลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก็รักษาการนายกรัฐมนตรีได้ แต่ จะควรหรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อถามว่าถ้าศาลรับเรื่องไว้แล้วและไม่ได้สั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวในช่วงระหว่างนั้น จนถึงวันที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยครม.สามารถมีมติหรือมีข้อสั่งการได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า ทำได้หมดทุกอย่าง ตามปกตินะเพราะสมมติว่าพลเอกประยุทธ์เสียชีวิตครม.ก็ยังอยู่ต่อไป และสิ่งที่ครม.ทำไว้ก่อนหน้านี้ก็ไม่ถือว่าเป็นโมฆะหรือถ้ามีการยุบสภาพลเอกประยุทธ์ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครม.ยังอยู่การปฏิบัติหน้าที่ต่างๆก็ยังไม่เป็นโมฆะ เมื่อถามว่าหากศาลมีหนังสือแจ้งให้ส่งคำชี้แจงจะต้องนำเรื่องเข้าหารือในที่ประชุมครม.ด้วยหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าขึ้นอยู่กับว่าศาลจะถามใครถ้าศาลจะถามพลเอกประยุทธ์ไม่ต้องนำเรื่องเข้าหารือในที่ประชุมครม.แต่ถ้าศาลถามครม.จะทำให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นผู้ตอบฉะนั้นน่ะต้องนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ก่อนส่งคำชี้แจงให้ศาลแต่ในที่สุดศาลอาจจะ ไม่ถามอะไรเลยก็ได้